อำนาจหน้าที่ที่มีอยู่และความมีอิสระเนี่ย
ค่ะ
คือการทำให้เขาอยากทำอะไรได้ภายใต้ขอบเขตนั้น
ค่ะ
แต่ว่าการทำแล้วเหมาะสมหรือไม่ คำว่าความเหมาะสมเนี่ยมันเป็นดุลพินิจ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของแล้วแต่อัตวิสัยที่คนจะมองนะครับ เราอาจจะพบคนที่บ้านยังไม่เรียบร้อยเลยแต่อยากซื้อรถใหม่
ค่ะอาจารย์
เหมาะสมไหม
อืม
หลายคนก็อาจจะบอกไม่เหมาะทำไมถ้าไม่ทำบ้านให้มั่นคงก่อนค่อยซื้อรถ
อยู่ที่มุมมองของแต่ละคน
อยู่ที่ความจำเป็นนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆฮะนัดว่า ตอนที่เรากระจายอำนาจใหม่ๆเนี่ย คนจำนวนหนึ่งก็มาบอกผมว่ากระจายไปเห็นไหมอาจารย์อบต.ทำอะไรเป็น
ค่ะ
อบจ.คิดแต่ลาดยางถนนอย่างเดียวมีเงินเท่าไหร่ก็ลาดยางถนน
ค่ะ
ผมก็ถามว่า ถ้าทั้งปี
อ่า
คุณอยู่บนถนนที่มีฝุ่น
ค่ะ
คุณมีเงินก้อนแรกคุณทำอะไร คุณก็ลาดยางถนน
ก็ต้องถนนอ่า
แต่วิธีคิดที่บอกว่าทำอะไรไม่เป็นดีแต่ลาดยางถนนมันเป็นวิธีคิดของคนที่อยู่บนถนนที่ไม่มีฝุ่น
ค่ะ
ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยหนึ่งเราต้อง
ค่ะอาจารย์
ให้สิทธิ์ ที่เขาคิด ว่าเขาอยากแก้ปัญหาอะไร ถ้าเขาทำแล้วประชาชนไม่พอใจเขาต้องไปตอบประชาชน
ค่ะ
นะครับเขาต้องไปตอบประชาชนอันนี้คือหลักอิสระ ทีนี้พอหลักอิสระแบบนี้เนี่ยพอพูดว่าความเหมาะสมเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับว่าหนึ่ง คุณมีทรัพยากรมากพอไหม นะครับ สอง คุณมีอย่างอื่นที่ควรจะต้องทำอีกไหม
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
เช่นคุณจะไปพัฒนาการศึกษาไหมคุณจะไปทำเรื่องของคุณภาพการศึกษาให้ดีขึ้นไหมคุณจะไปทำเรื่องสุขภาพคุณจะไปทำเรื่องวัฒนมันมีหลายมิติที่อยากจะทำได้ดังนั้นความเหมาะสมจึง
ค่ะ
ผันแปรไปตามความรู้สึกของแต่ละคน
ค่ะอาจารย์
ทีนี้พอกลับมาอีกเรื่องหนึ่งคือความคุ้มค่า ความคุ้มค่านี่มันมีวิธีคิดหลายแบบ ความคุ้มค่าที่คิดแบบพื้นฐานเลยก็คือว่าทำแล้วคนใช้เยอะ ทำให้ต้นทุนถูกลงนี่คือความคุ้มค่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ความคุ้มค่าบางอย่างเนี่ยมันก็เป็นความคุ้มค่าที่ อธิบายแบบนั้นไม่ได้ ผมยกตัวอย่างเช่น ท้องถิ่นหลายแห่งทำทางจักรยาน ให้คนได้ออกกำลังขี่จักรยาน
ค่ะ
ปรากฏว่าหน่วยตรวจสอบก็ไปบอกว่าไม่คุ้มค่าเพราะมีจักรยานไปนับและมีจักรยานขี่วันหนึ่งไม่ถึง20คัน ผมก็ตั้งคำถามว่าถ้าความคุ้มค่าวัดจากความถี่ของการใช้นะครับ
ค่ะ
ทางลาดให้วีลแชร์ก็ไม่คุ้ม เพราะว่าทางลาดให้วีลแชร์เผลอๆทำแล้วไม่มีใครมาขึ้นเลย
น้อยมาก ค่ะอาจารย์
แต่ความคุ้มค่าของเงินเม็ดนี้ที่ทำคืออะไร คือการทำให้คนเสมอภาคมากขึ้น การทำให้คนมีโอกาสมากขึ้น
ค่ะ
ดังนั้นความคุ้มค่าในมุมเนี้ย มันคือความคุ้มค่าที่ไปเติมช่องว่าง ของคน
ค่ะ
แน่นอนต้นทุนต้องแพงกว่า
ค่ะอาจารย์
นะครับ ดังนั้นผมคิดว่าพอพูดเรื่องความคุ้มค่าหรือ value for money เนี่ย มันตีความหลายแบบ
อา
แล้วปัญหาขององค์กรท้องถิ่นก็คือว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเขากำลังทำหน้าที่เพื่อเสริม
ค่ะ
ให้โอกาสคน
ค่ะ
คุณนัทอาจจะเคยเห็นตามเวลาเราไปชนบท เห็นเครื่องเล่นของเด็ก นะฮะไม้กระดานลื่นบ้างอะไรบ้าง อยู่ในทุ่ง แล้วก็มีต้นไม้ไม่มีโรงไม่มีอะไรเก็บ ถ้าเรามองไปแบบนี้เราไม่คุ้มค่า
ค่ะ
แต่ถ้าตกเย็นมีเด็กมาเล่นสัก10 คน และเด็กเหล่านั้นไม่มีทางจะได้มาเล่นของเล่นแบบในห้าง ในกรุงเทพคุ้มไหม
คุ้ม
ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นความคุ้มค่าจึงต้องตีหลายแบบ ถ้าเป็นเรื่องบริการปกติก็จะมาตีว่าทำแล้วใช้ประโยชน์สมประโยชน์ไหมเพราะว่ามีคนมาใช้เยอะ
ค่ะ ค่ะ
มาตั้งอยู่ตรงนี้มันเหมาะสมไหมนะครับ
ค่ะ
มีการใช้ประโยชน์ แต่ว่าอีกหลายเรื่อง เรื่อง value for money เป็นมิติของความเสมอภาค
อืม
เป็นมิติของการลดความเหลื่อมล้ำ